เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า สาม แต้มสำคัญเหนือเชอริฟติราสปอร์ไปได้นะครับ โดยชนะไปทั้งหมด สาม ประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของดิโก้ดาโลนะครับปาคาแรชฟอร์ด แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับต้องบอกว่าเกมเมื่อคืนนี้ครับในช่วงแรกๆครับค่อนข้างตึงพอสมควรครับเพราะว่าเชอริฟเองมาในระบบแบบเล่นเหมือนแบบรับ สิบ ตัวเลยครับก็ตึงๆนิดนึงครับจนแมนยูมาได้ประตู โขกจากลูกเตะมุมของดิโก้ดาโลครับทำให้ในครึ่งหลังครับแมนยูก็เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ได้ประตู สองศูนย์ สามศูนย์ ตามมาครับ และก่อนที่แมนยูจะได้ประตูแรกครับก็มีจังหวะดราม่าของแอนโทนีครับที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรครับในโซเชียลวันนี้ครับต้องบอกว่าจังหวะนั้นน่ะก็สมควรโดนวิจารณ์แล้วครับเพราะว่าตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังมีสกอร์เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูศูนย์ครับแล้วก็เกมมันก็ยังค่อนข้างตึงพอสมควรครับและแมนยูต้องมีความกระหายที่จะเอาประตูให้ได้ครับแต่ว่าแอนโทนีดันไปเสียเวลากับการโชว์ทักษะแบบพร่ำเพรื่อไปหน่อยครับก็สมควรแล้วครับที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็เอาเป็นว่าแมนยูก็ต้องไปตัดสินกับเรอัลโซซิดัดในนัดสุดท้ายครับเพื่อ คว้าแชมป์กลุ่มครับแต่ต้องบอกว่าการที่เป็นแชมป์กลุ่มได้ต่อให้ชนะเรอัลโซซิดัดต้องชนะถึง สองศูนย์ ขึ้นไปครับหรือนำห่างถึง สอง ลูกครับถ้าชนะแค่ หนึ่งศูนย์ ก็จะวัดประตูได้เสียแล้วก็ ก็ยังเป็นรองกับเรอัลโซซิดัดและแมนยูก็จะเป็นที่สองครับแต่ถ้าชนะด้วยสกอร์ที่ห่างกันถึง สอง ลูกก็ทุกอย่างก็คือจะจบครับแมนยูก็ จะได้เป็นแชมป์กลุ่มทันทีครับและก็ไม่ต้องไปเพย์ออฟกับทีมที่ตกรอบจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาทั้งยูเวนตุสนะครับทั้งบาร์เซโลนาครับอาแจ็กนะครับ เซบีย่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะไม่ต้องไปเหนื่อยกันในเรื่องของเพย์ออฟครับเกมเมื่อวานนี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีเลยครับทั้งฟอร์มของคริสเตียโนโรนัลโดครับที่ยิงประตูปลดล็อกตัวเองครับ รวมไปถึงอเลฮันโดกานาโชครับปีกซ้ายครับที่ได้ลงเล่นแทนตำแหน่งของเจดอนซานโชครับและก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ อาจจะมีเรื่องจังหวะของ vision ในการจ่ายบอลในบางจังหวะที่เจ้าหนูน้อยคนนี้ยังแบบไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ในเรื่องของการเลี้ยงกินตัวหรืออะไรพวกนี้ครับต้องบอกว่าเด็กคนนี้มีแววครับแต่ก็อย่างว่าครับ เชอริฟติราสปอร์เป็นทีมแบบระดับแบบ เกรดต่ำๆครับที่อาจจะยังไม่ได้พิสูจน์อเลฮันโดกานาโชได้มากนะครับถ้าจะวัดจริงๆอ่ะต้องไปรอดูที่พรีเมียร์ลีกครับ ถ้าเอริกเทนฮากกล้าจริงครับก็ส่งลงเกมในวันอาทิตย์นี้ครับที่เจอกับเวสต์แฮมไปเลยครับและจะได้รู้เลยครับว่าอเลฮันโดกานาโชจะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าครับหรืออาจจะได้โอกาสลงแบบสม่ำเสมอครับเพื่อให้หนูน้อยคนนี้ได้มีความมั่นใจมากขึ้นครับและก็อาจจะเป็นกำลังสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับสำหรับเกมในนัดหน้าครับแมนยูจะเตะในวันอาทิตย์ครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นเกมลีกที่สำคัญเลยทีเดียวครับเพื่อ การติด top four ครับเกาะกลุ่ม top four เอาไว้ครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ